สวัสดีค่ะ มาพบกันใน IT 24 ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee นะคะ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ ทีมงาน IT 24 ชั่วโมงของเรานะคะ ก็ได้รับเชิญไปร่วมงาน IT ใหญ่ที่เซี่ยงไฮ้ที่ประเทศจีนค่ะ ก็ไปที่งาน huawei Connect ซึ่งเขาก็จัดพร้อมกันถึง 4 ที่ในเซี่ยงไฮ้นะคะ ที่นี่เนี่ยบ้านเมืองเขาดูสวยงามทันสมัยมากเลยค่ะ ทีมงานเราก็เลยเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ อย่างที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยเขามีรถไฟแม็กเลฟหรือว่ารถไฟฟ้าแม่เหล็กยกระดับด้วยนะคะ คือว่ารถเนี่ยจะลอยขึ้นมาจากรางค่ะ แล้วก็วิ่งด้วยความเร็วสูงถึง 430 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถือเป็นสัญลักษณ์ความทันสมัยของเมืองนี้เลยล่ะค่ะ เปิดใช้กันมาตั้งแต่ปี 2003 แล้วนะคะ และนี่ตรงนี้ก็เป็นฝั่งไหว้ทันนะคะ เป็นบริเวณที่อังกฤษเคยครอบครอง แล้วก็บันดาลตึกสวยสไตล์ยุโรปเอาไว้มากมายค่ะ นึกถึงหนังเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยนะคะ ตึกสูงๆฝั่งตรงข้ามที่เห็นนั้นก็เรียกว่า The Pearl หรือว่าหอไข่มุกค่ะ ซึ่งที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยนะคะ ก็มีคนไทยไปเที่ยวกันเยอะเลยค่ะ แต่ว่าหลายคนก็อาจจะไม่ทราบนะคะว่าที่จีนเนี่ยใช้ Line ใช้ Facebook ใช้ Google ไม่ได้นะคะ เพราะว่าทางจีนเนี่ยเขาต้องการที่จะป้องกันข้อมูลรั่วไหล เขาก็เลยไม่ให้ใช้บริการเหล่านี้ค่ะ แต่ว่าคนไทยก็ยังติดโซเชียลกันอยู่ ถ้าไปแล้วก็อาจจะรู้สึกอึดอัดนิดหน่อยนะคะ เขาก็มีวิธีพลิกแพลงเพื่อที่จะให้สามารถใช้โซเชียลเหล่านี้ได้ทำยังไงลองดูกันค่ะ วิธีพลิกแพลงที่เหล่าคนไทย ซึ่งก็รวมถึงในทริปนี้ด้วยล่ะค่ะ เขาใช้กันเพื่อให้ใช้ Line ใช้ Facebook หรือว่า Google ในประเทศจีนได้ สะดวกที่สุดเลยก็คือเปิด roaming ต่างแดนนะคะ แต่ถ้าหากเราใช้ Wi-Fi ที่จีน หรือว่าใช้เน็ตที่จีน ก็ต้องใช้เน็ตผ่าน VPN อีกทีค่ะ VPN นี้ก็คือการจำลองสถานที่ว่าเราอยู่ที่ประเทศอื่น คือหลอกว่าไม่ได้อยู่ในจีนนั่นเองทำไม่ยากนะคะ โหลดแอป Surf Easy VPN มาติดตั้งเอาไว้ แล้วก็เลือกตำแหน่งที่อยู่ของเราให้กลายเป็นประเทศอื่นที่ไม่ใช่จีน แค่นี้ก็ใช้ Line Facebook Google ได้แล้วล่ะค่ะ ง่ายมากๆค่ะ เวลาไปต่างประเทศก็มักจะนึกถึงข่าวที่คนไทยหลายคนไปท่องเที่ยวในต่างแดนนะคะ แต่ว่าพอกลับมาก็มาเจอบิลค่าโทรศัพท์นับแสน หรือที่เรียกว่าบิลช็อคค่ะ คือเห็นแล้วช็อกเลยค่ะ ก็เลยขอนำเรื่องนี้มาพูดถึงกันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยค่าตั๋วเครื่องบินไปต่างประเทศก็ราคาไม่แพงแล้ว เผื่อว่าใครจะไปหรือว่าไว้บอกญาติพี่น้อง ก็จะได้เตรียมตัวกันได้ก่อนค่ะ มีผู้ใช้หลายคนต้องพกมือถือไว้ใช้ตลอดแม้กระทั่งเวลาอยู่ต่างประเทศ เพราะเอาไว้ถ่ายรูปเล่น Line เล่น Facebook แต่พอกลับมาเจอบิลค่าโทรศัพท์ถึงกับลมจับ เกิดขึ้นมาก็บ่อยๆ แล้วก็หลายเคสนะคะ อย่างเช่น มีผู้ใช้นำแท็บเล็ตที่ใส่ซิมได้หรือว่าสมาร์ทโฟนไปท่องเที่ยวด้วย โดยมั่นใจว่าไม่ได้ใช้โทรแล้วก็ไม่ได้ใช้เน็ต แค่เอาไปถ่ายรูปเอง แต่พอกลับมาบ้านไงเจอบิลค่าใช้อินเทอร์เน็ตในต่างแดน 600,000 กว่าบาท งงค่ะ เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้เพราะหลายคนไม่ทันสังเกต โดยเกิดจากพวกบริการอัปโหลดรูปอัตโนมัติขึ้นบนพื้นที่เก็บบนอินเทอร์เน็ต โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ตัวว่ามีบริการอัตโนมัติแบบนี้อยู่ค่ะ ดังนั้นก่อนเดินทางตรวจสอบดูก่อนนะคะว่ามือถือของคุณมีการสั่งให้ซิงค์รูปภาพและวิดีโอกับบริการไหนบนอินเทอร์เน็ตหรือเปล่า ทั้ง Google Plus Facebook Dropbox หรือว่า iCloud ไม่งั้นรูปภาพและวิดีโอที่เพิ่งถ่ายสดๆกับวิวสวยๆในต่างแดน ก็จะถูกอัพขึ้นไปบนอินเทอร์เน็ต อัพกันเป็นร้อยรูป แถมวิดีโอเข้าไปอีก ทะลุมิติแน่นอนค่ะ วิธีป้องกันปัญหาเหล่านี้ก็คือ ก่อนไปต่างแดนถ้าคิดว่าไม่ใช้มือถือแน่ๆ ก็โทรไปแจ้งกับค่ายมือถือของเราเลยค่ะ ว่าจะขอปิด roaming ไปเลยเพื่อความชัวร์แต่ถ้าคิดแล้วว่าก็ยังต้องการนำเบอร์มือถือจากไทยไปใช้ในต่างประเทศอยู่ ก็ต้องเปิดแพ็กเกจ roaming ต่างแดนที่สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้นะคะ ซึ่งก็จะมีหลายแบบให้เลือกใช้ แนะนำว่าโทรไปปรึกษากับค่ายมือถือที่เราใช้บริการอยู่ เพื่อเลือกสิ่งที่เหมาะที่สุดกับการใช้งานของเราค่ะ และก็อย่าลืมทำตามคำแนะนำและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดด้วยนะคะ ก็จะได้สามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ตามที่ตั้งใจไว้ค่ะ บิลกลับมาจะได้ไม่ช็อกเพราะบิลช็อคนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมยังดูกันได้ค่ะที่ it24hrs.com นะคะ สวัสดีค่ะ 4G Plus จาก TrueMove H ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระราม 9